สวัสดีครับวันนี้ปอลูกอีสานเร่เหมือนเดิมครับมาเบิ่งปลากดที่ตกมาครับนี่ เห็นบ่ ปลากดที่ตกมาครับนี่ ครับเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยลงสระเบิ่งสระเอาตามมา ปล่อยลงสระลงสระหลังบ้านนะครับ ปล่อยลงนี่แหละปล่อยลงนี่ก็ได้
อ๋อคือบ่ไปในสระ
ก็ปล่อยสายกลับไปคือกันนะมั้งไปเยอะดอก มาเบิ่งตัวปลาเดี๋ยวมาเบิ่ง ปลากด ปลากดเดี๋ยวเอาน้ำออกก่อน เอาน้ำออกก่อน ปลากดตกมาบางหันเลยครับ
อุ้ยหลุด
อุ้ยอุ้ยไปแล้ว
ปลาขาว
ขาวกับมีดดิเอาก็ได้ออกก็ออกไป
แม่น
อาจจะเท่เบิ่งงานแต่มันตัวน้อยครับนี่ ตัวน้อยๆตกมาครับ
นั่นเด้
ค่อยๆอันนี้อันนี้ ครับนี่ตัวรุ่นนี้นะปลากด เดี๋ยวต้องไปในสระนะครับ เบิ่ง เบิ่ง นี่เดียว อยู่ในสระ ไอ้นี่ตกมาบางหันนะครับนี่ ใหม่ๆเลยครับตกมาจาก ของธรรมชาติเลยครับปล่อยต้องสาเบิดเลย นี่ครับเบิ่งเอา ออกบ่ โอเคแบบนี้ อืม นี่เนาะ อ่าน โอ้ย มันมุดไปได้อยู่ ครับปรากฏ โอ้ยปลาขาวกับปลาขาวปลาขาวกับปลาตายปลาวัด ปลาขาวกับปลาตายเนี่ยปลาขาวหางแดงไงเนี่ย มันตกได้เนี่ยปลาตาย ไว้ต้องสะ เอาไปไอ้ ทำไปทำเบิ้งครับ ให้สาหลังบ้าน ปล่อยทิ้งไว้นี่ อันนี้ไอ้กันไว้ครับกันเป็ดแต่ว่ามันมุดลงไปข้างล่างได้อยู่ มันสอดใต้ผาเขียวไปได้อยู่ ครับ นี่ครับสระ สระหลังบ้านนี่นะครับปล่อยไปเลย ปล่อยไปหลายรุ่นละรุ่นมูนึงก็ใหญ่แล้วครับใหญ่แล้วแต่ว่าพอได้กินครับ ปล่อยไปอยู่อู้ วัว ปล่อยไปจะกินนะครับ เดี๋ยวไปก็ไปตกมา ตกมาใหม่ๆตกมาจากไอ้ของจากของ ของชลประทานนะครับน้ำน้ำใหม่ของ เส้นหลังบ้านเส้นยังไงครับตามของไปเรื่อยๆแต่มาพอดีมันตัวน้อย ตัวน้อยที่ปล่อยที่บ่เอากะ เสียดายอยู่ก็เรียกมาปล่อยในสาเจ้าของดีกว่า เรียกมาถ้ากินนะครับ ให้มันใหญ่ กินหัวอาหารกิน หัวอาหารน้ำปลาที่เลี้ยงไว้ครับกินอาหารกินผักกินอย่างในสาเขา กันไว้ เป็ดกับพ่อเป็ด กันไว้แต่เป็ดเบิ้ง ชอบมันใหญ่เดี๋ยว ชอบมันใหญ่โดนไปทำมันใหญ่ทำมันได้ วิทย์สาหรือว่าจังไงมาติดตามมันครับว่ามันติดตัวใหญ่ขนาดไหนเลี้ยงไว้ชุดหนึ่งใหญ่แล้ว ชุดมาปล่อยก่อนหนานี่แต่สี่ห้าเดือนที่แล้วผมไปตกมากะใหญ่แล้วล่ะ คลิปนี้ก็ที่ผมมีอย่างให้เบิ่งนะครับเบิ่งแค่นี้แหละเดี๋ยวไปตกอีก ติดตามติดตามไปครับติดตามคลิปคลิปต่อไปครับ นี่แหละคลิปต่อไปพอดีไปตกให้เบิ่ง วิธีตีปลากดตีแบบไหนเงี้ยอย่าง มาติดตามเลยครับปลากด ตีปลากดมันมัน เงี้ยสูตรเด็ดเลยครับ ตีแบบใดเอาแบบใดได้แบบใด เงี้ยอย่างก็รอติดตามในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้พอแค่นี้ครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีนะครับสวัสดีครับ